มาจากนครปฐมโอ้โหิสยานพัตานะาะสตาจากนครปฐมค่ะโอ้โหเคกเอ็กโซ สวัสดีค่ะจามพัชทูจันญาติมาแตงนครปฐมค่ะโย่นค่ะพี่น้อยเซฟจากกำปงค่ะโอ้พี่น้อยเซฟจากกำปงสวัสดีค่ะเชียกาแห้งพรเอกตลอดประทอโอ้ยผู้ายพี่น้อยรู้กันสวัสดีค่ะพี่น้อยเพิ่งเปลี่ยนจากนใหม่ค่ะ